ลาไปล้างซวย บางคนก็บอกว่า ไปหาฝาบาตรไปหาบาตรแตก เอาไปทำอะไรเอาไปทำน้ำมนต์เอาไปล้างซวย สมัยก่อนมันมีบาตรยินโยมบาตรแตกมีคนมาหาอาตมาบอกว่าหลวงพ่อมีบาตรแตกไหม จะเอาไปทำอะไร เอาไปล้างซวย แต่ที่จริงไม่ใช่คุณโยม ว่ากันว่าถ้าบาตรแตก ไปอยู่หมู่บ้านใด ไปอยู่ชุมชนใด ไปอยู่ครอบครัวใด ครอบครัวนั้นก็จะแตกแยก เช่นพระไปบิณฑบาต สมัยก่อนเนี่ยเขาห้าม พระบิณฑบาตเนี่ยถ้ารูปไหนทำบาตรหล่นเนี่ย จะให้ยืนขาเดียว สวดอิติปิโส108 ครั้งด้วยซ้ำเขาห้ามถึงขนาดนั้นโยมเพราะว่าถ้าไปบิณฑบาตแล้วทำบาตรแตกในหมู่บ้านใด หมู่บ้านนั้นแหละก็จะแตกแยก บังเอิญมาอาตมาได้ยินครูบาอาจารย์ว่ามีพระรูปหนึ่ง บวชใหม่ไปบิณฑบาตคุณโยม ดันไปทำบาตรแตกที่ร้านเขา โยมก็ไม่ได้กินอันกินนอนไม่หลับไปหาพระมาสวด นะกว่าจะได้พระมาสวดเกือบหลายอาทิตย์บังเอิญร้านนั้นก็ไม่มีใครไปซื้อของด้วย มันเป็นอย่างนั้นเลยมันตกใจโอ้โหนี่มันจังไรที่ขนาดนั้นอ่ะ มันเป็นบาปจริงคุณโยม พอเรียบร้อยแล้ว นะ พอเรียบร้อยก็นิมนต์พระไปสวด นะแต่ให้องค์นั้นนะยืนสวดกระต่ายขาเดียวยืนอยู่ตรงนั้นเกือบชั่วโมงอยู่ เหตุเช่นนั้นแหละจึงเรียกว่า ความเป็นมงคลดีที่สุด อโคหมัสมิเป็นผู้เลิศ เชโถหมัสมิเป็นผู้เจริญ เศโธเป็นผู้ประเสริฐ ความคนโยมกว่าจะได้ประเสริฐกว่าจะได้เลิศกว่าจะได้เก่งเนี่ยมันต้องมี